ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation
ขับรถระวังหลับในนอกใจระวังหลับยาวก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ OR Energy of Speed กับเทเดต Kick Down กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดถึงเชื้อเพลิงในวงการมอเตอร์สปอร์ตโลกนะครับ แม้ว่า เอฟ วัน แล้วก็ MotoGP เนี่ยก็จะมีรถไฟฟ้าเป็นซีรีส์แข่งกันด้วยนะครับ Moto E กับ Formula E นะครับ แต่ว่ารู้หรือไม่นะครับทำไม Formula วัน แล้วก็ MotoGP เนี่ยถึงยังจะเดินหน้าต่อด้วยเครื่องยนต์สันดาปอ่ะวันนี้ผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าปัจจุบันแม้จะมีการแข่งขันทั้ง Moto E และ Formula E แต่ไม่มีทางครับที่ยานยนต์ไฟฟ้าจะขึ้นมาแทนที่ เอฟ วัน และ MotoGP ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปเพราะการเดินหน้าต่อในเวทีมอเตอร์สปอร์ตอันดับหนึ่งของโลกทั้งสองฝั่งนั้น พวกเขากำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้เชื้อเพลิงที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Fuel มาเติมให้กับรถแข่งนั่นเองล่ะครับ โดย Sustainable Fuel ครับคือเชื้อเพลิงที่ผลิตจากวัตถุดิบหมุนเวียนจากชีวภาพ สามารถลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ปัจจุบันเริ่มมีการนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทางเลือกสำหรับอุตสาหกรรมการบิน เพื่อใช้ลดการปล่อยคาร์บอนได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทาง OR ครับร่วมกับกลุ่มปตท ได้ผนึกกำลังธุรกิจน้ำมันเครื่องบินคาร์บอนต่ำเพื่อขับเคลื่อนเป้าหมาย Net Zero โดยมีความร่วมมือกับทั้งการบินไทย และสายการบินบางกอกแอร์เวย์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งในวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกนะครับอย่าง เอฟ วัน ก็มีการออกกติกาให้รถแข่งนำเชื้อเพลิงที่ยั่งยืนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป ขณะที่ MotoGP ครับก็จะบังคับใช้เชื้อเพลิงยั่งยืนนี้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ต่อไป นั่นเป็นเหตุผลละครับว่าเหตุใดวงการรถแข่งยังต้องไปต่อกับเครื่องยนต์สันดาปและเทคโนโลยีจากสนามแข่งเหล่านี้นะครับก็จะส่งผลมายังรถบ้านที่พวกเราใช้กันในอนาคตแน่นอนล่ะครับ
และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไม เอฟ วัน แล้วก็ MotoGP ถึงไปต่อภายใต้เครื่องยนต์สันดาปนะครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงยังไงก็มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ครับ